เวลากดแล้วมันไวอะครับแป้นคีย์บอร์ดมันจะดูเตี้ยๆอะครับเวลาเรากด skill อะไรที่แบบต้องใช้การผสมผสานอย่างเราเล่น Invoker ของ Dota 2 อย่างเงี้ย มันต้องผสม skill ให้ไวๆแล้วก็ถ้าเรากดพลาดนิดหนึ่งอะ เกมมันจะพลิกได้เลยแต่อันเนี้ยแบบ เราสามารถกดได้คล่องเลย
ผมรู้สึกว่ามันกดเร็วอะครับ เร็วกว่า Mechanical ทั่วไปนะครับ คงเป็นเพราะช่วงเป็นสวิตช์ของ Steel เองครับที่ผลิตขึ้นมาใหม่ ช่วงกดมันจะสั้นลงครับ skill ได้ไว แล้วก็พอกดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสี แล้วพอสีมันกลับมาก็แปลว่า cooldown จบแล้ว ก็พร้อมที่จะกด skill ได้อีกครั้งหนึ่ง
ลูกเล่นไฟที่ผมเห็นอันนี้นะครับก็จะมีแบบ หลายแบบครับทั้งแบบเป็นคลื่นทั้งแบบกระพริบแล้วก็มีหลากหลายสีมากเลยครับสวยครับผมชอบ
ปกติผมเป็นคนเล่นเกมจะเล่นแบบที่มืดนะครับ ก็สังเกตสีไฟจากคีย์บอร์ดเอาเลยทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเก่งขึ้นนะครับ จากกากๆกด skill ไม่ค่อยทันอันนี้กดไปปุ๊บมันออกเลย ช่วงกดมันสั้นนะครับ มันกดได้เร็วกว่า แล้วก็ชอบลูกเล่นไฟด้วยครับ